ครับผมกสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน คลิปนี้นะครับ เป็น สองตัวล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะ เป็น <coughs> สองตัวล่างสองตัวมาหนึ่งตัว ว่ามันจะเดินต่อหรือไม่นะครับมาเบิ่งกันนะ สูตรนี้นะครับอันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งเด้อ อันนี้ครั้งที่สองนะครับ ให้ใส่ตำแหน่งนี้นะครับ หลักร้อยนี่บวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบหนึ่งครั้งนะแค่นี้แหละนะครับสามบวกสาม นะสามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบก็คือเลขศูนย์ ลบหนึ่ง เหลือเก้า เด้อให้ลบหนึ่งเด้อสามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์ สิบลบหนึ่งเหลือเก้าได้ศูนย์กับเก้านะครับ ออกที่เก้าหนึ่ง นะเลขเก้า งวดต่อไป นะครับ ศูนย์บวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ เด่นที่ห้ากับสี่นะครับ ออกแปดห้า นะเลขห้า งวดต่อไปนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เลขเก้า เก้าลบหนึ่งเหลือแปด นะครับออกที่แปดเก้านะ แต่ที่บวกของตัวใดกันเรื่องของมันมันมาน้ำกันนะครับ งวดต่อไปหกบวกหกบวกสี่นะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกสี่เป็นหก หกลบหนึ่งเหลือห้านะเด่นหกกับห้า ออกที่หกหนึ่ง นะ อันนี้เอาไปให้พี่น้องพิจารณานะครับ ว่ามันจะเดินต่อไหมนะ เก้าบวกกันสองครั้งบวกสามนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งเหลือศูนย์ นะได้หนึ่งกับศูนย์ ออกที่ศูนย์เก้านะครับ วันนี้ สี่บวกกันสองครั้งนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามได้เลขสาม สามลบหนึ่งเหลือสองเด่นสามกับสอง ออกสี่สามนะครับ เลขสาม อันนี้เลขศูนย์มันบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลขหก นะ งวดต่อไปนะครับ สามบวกสามบวกสาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้าได้เลขเก้า เก้าลบหนึ่งก็เหลือแปดนะครับ <coughs> เด่นที่เก้ากับแปดออกที่เจ็ดเก้า เลขเก้านะครับ งวดต่อไป เก้าบวกเก้าบวกศูนย์นะครับเก้าบวกเก้าบวกศูนย์ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกศูนย์ ก็ได้แปดนะครับเก้าบวกเก้า ได้สิบแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกศูนย์ก็ยังได้แปดนะครับแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด ออกเจ็ดแปด มันกะจะอยู่ประมาณนี้ นะ งวดที่จะถึงนะครับ ห้าบวกห้า บวกศูนย์นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ ก็ได้สิบได้เลขศูนย์ สิบลบหนึ่งเหลือเก้า นะ เด่นที่ศูนย์กับเก้านะครับมาหนึ่งตัว เด้อ มันจะมาไหม นะครับเด่นที่ศูนย์กับเก้า หนึ่งเมษายนนะครับเด่นศูนย์กับเก้า นะ สถิติของมันกะ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวด หกงวดเจ็ดงวด แปดงวดนะครับแปดงวด มันน่าจะถึงเก้างวดนะถึงเก้างวดสิบงวดนะครับสูตรนี้ น่าจะถึงอยู่เพราะว่ามันแปดงวดแล้ว วันนี้เป็นงวดที่เก้านะครับเด่นที่ศูนย์กับเก้า ซึ่งศูนย์กับเก้านี้ <coughs> อยู่ไสล่ะ เดี๋ยวหาก่อน อ่ะ อันนี้ผมจับไว้เล่นๆ อันนี้เป็นตัววิ่งแต่ตัววิ่งนี่ก็เสี่ยงนะเด่นที่ศูนย์กับเก้าถ้าศูนย์กับเก้ามันก็จะมาตรงกับ หลักสิบตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใส่ใส่ไว้อีก ศูนย์ อ่ะเนี่ยมันเด่นศูนย์กับเก้าซึ่งมันมันมาชนกับศูนย์หลักสิบนะครับ แต่วิ่งห้านี่ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่คือกันนะเพราะว่า สิบล่างบวกหน่วยล่างมันได้ได้เลขห้านะครับมันมาได้แต่ว่าโอกาสมันมากก็ยากเหมือนกันนะครับถ้ามันมาก็ถ้ามันมาได้ก็น่าจะเป็นห้าศูนย์กับห้าสอง นะ อ่าศูนย์ห้านะครับซึ่งศูนย์มันก็อยู่นี่ศูนย์ห้า หรืออาจจะเป็นศูนย์อย่างงวดนี่ ศูนย์ห้าผมจับไว้นะครับ หรือว่าเป็นห้าสองนะแต่ไอ้สองห้านี่สองหลักสิบล่างนี้จะมายากอยู่นะสองหลักสิบล่างนะครับจะมายากอยู่ เพราะมันก็มันก็จะเป็นอยู่ตัวนี้กับตัวนี้ นะสามหางแต่เลขห้าก็ตามที่นั่นแหละ เอาสิบล่างบวกหน่วยล่างแล้วมัน มันได้เลขห้านะครับมันมาได้แต่ว่าโอกาสมันมากอะนานๆนานๆมันจะมาทีนึงนะ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้เห็นนั่นแหละก็คือมันเพิ่งออกไปก็คือสี่บวกสามเป็นเจ็ดใช่ไหม ออกเจ็ดเก้านะครับ งวดเมื่อกี้เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกดับงวดนี้แปด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าอาจจะมาหรือไม่มาเพราะฉะนั้น นะครับห้า กะ เบาๆไว้ก่อนนะมันยังยังยังมีเวลาอีกหลายนะครับยัง ยังเดี๋ยวมา เบิ่งอีกหลายๆสูตรเรามาร่วมกันไว้ที่เดียวเพราะว่าผมทำสูตรไหนผมก็จะมามาไว้ใบเดียวกันนะครับเอามาไว้ใบเดียวกันนี่แหละ นะเจ็ดงวดนี้บ่หนามาดอกมั้งเจ็ด ถ้ามาก็น่าจะเป็นเก้าหรือศูนย์มาแล้วล่ะ นะครับเพราะว่ามันถึงคิวเลขเก้าเลขศูนย์มาแล้ว <coughs> เนี่ย เจ็ดมันมาสองงวดแล้ว แปดเก้าหรือว่าเลขมันที่ออกต่ำๆบ่อันนี้เจ็ดเก้าอันนี้เจ็ดแปดนะครับ เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่แปดห้า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเบิ่ง อ่าอีกหลายๆสูตรก่อน นะ กะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้บ่ต้องคุยกันหลายเอาสั้นๆมาฝากเด่นที่ ศูนย์กับเก้าเด้อให้พี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่ง หลักร้อยครั้งที่สอง บวกกันสองครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้งแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็ลบหนึ่งไปด้วยนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งเหลือเก้าเด่นศูนย์กับเก้า อ่าศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่เด่นห้ากับสี่ออกแปดห้า สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าลบหนึ่งเหลือแปดเด่นเก้ากับแปดออกแปดเก้า อ่ะอ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้งวดนี้ก็คือ ห้าบวกห้าเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์เท่ากับสิบ สิบลบหนึ่งเหลือเก้าเด่นศูนย์กับเก้าเด้อ นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ให้พี่น้องไปพิจารณาว่ามันสิมาต่อได้บ่นะ เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับงวดนี้งวดที่เก้านะ อ่าให้พี่น้องพิจารณาซอยกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ